เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆคนคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BeerzoS กับเกม Demon Slayer Blade of Hashira ใน อี พี Special กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับในที่สุดอากาสะก็ได้ทำการอัปเดตเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ หนึ่งห้าสี่สี่ ที่ผมเล่นอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปได้เลยนะครับผมเอาละครับก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอกราบขอโทษขอประทานอภัยคุณผู้ชมทุกๆคนคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะฮะพอดีว่าผมไปต่างจังหวัดมานะครับ สองสาม วันที่ผ่านมาเลยไม่ได้มีการทำคลิปหรืออัพคลิปลงในช่องเลยนะครับยังไงต้องขออภัยมาณที่นี้อย่างสุดซึ้งเลยนะครับสำหรับใครที่รอรับชมวิดีโออยู่ก็ขอโทษด้วยจริงๆนะครับผมตอนนี้ผมก็เพิ่งว่างเนาะจริงๆผมกลับมาได้วันสองวันแล้วนะครับแต่ว่าผมเหมือนจะป่วยนะครับเหมือนจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับก็เลยขออนุญาตพักไปก่อนอีกสักวันนะครับผมก็เลยมาได้ทำคลิปวันนี้นะครับผมโอเคก็นอกเรื่องกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมก็อย่างที่คุณผู้ชมทุกคนเห็นนะครับตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ใน ไอ ดี ตัวเองนะผมเป็น ไอ ดี ของน้องเดลต้านะครับผมซึ่งก็เป็นหัวกิลของกิลที่ผมอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับผมก็คือกิลวิกตอรี่นั่นเองนะครับผม นี่เลยกิลวิกตอรี่เนาะเป็นหัวกิลของกิลนี้เนาะ แล้วก็เป็นคนที่ ติด top นะครับตอนแรกก็ขึ้น top หนึ่งได้แต่ตอนนี้ top หนึ่งเขาแซงไปไกลแล้วนะ <laughs> เหมือนน้องเขาจะไม่ค่อยเติมเพิ่มแล้วนะครับก็จะเติมแค่พอประมาณเนาะก็เติมชิวๆไม่ได้ไม่ได้ยัดสู้นะครับผมก็ ทำให้ตอนนี้พลังอันดับหนึ่งค่อนข้างห่างเลยนะครับก็ห้าแสนนี่ก็ถือว่าเยอะนะเอาจริงๆห้าแสนก็เยอะมากเลยนะครับเกือบทีมผมเลยนะครับทีมผมหกแสนเจ็ดแสนเองนะครับ <laughs> โอเค แต่ตรงนั้นมันไม่ใช่ประเด็นครับประเด็นหลักๆเลยก็คือวันนี้นะครับผมได้มีการทำการอัปเดตตัวละครอย่างอากาสะเข้าสู่เกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือตรงนี้เลยนะผมก็จะมีเป็นเพิ่ม rate ของตัวละระดับอสูรนะครับผมซึ่งตัวที่เพิ่ม rate มาก็จะมีเป็นลุยนะครับผม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะอากาสะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็เกียวทาโร่นะครับผม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับผมซึ่งตัวละครในตู้ไม่ได้มีแค่ตัวละครอย่างอสูรเท่านั้นนะครับแค่พวกนี้มันจะออกง่ายกว่าเฉยๆนะครับผมแต่จริงๆแล้วพอมาดูเปอร์เซ็นต์จริงๆก็ไม่ได้ออกง่ายนะ <laughs> เหมือนเพิ่ม rate ที่ไม่ได้เพิ่ม rate อะเหมือนกับแบบว่า ตัวอื่นๆก็ยังแบบ rate ยังเยอะกว่าอยู่ดีนะผมถ้าเป็นปกติแล้วตัวที่ขึ้นหน้าตู้สามตัวจะต้อง rate เยอะกว่านะผมอันนี้ ศูนย์จุดศูนย์หก ตัวอื่นมัน ศูนย์จุดศูนย์ห้าแปด นะผมอันนี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก ด้วยซ้ำนะผมก็คือ น้อยกว่าแบบเยอะมากนะผมก็หวังว่าจะ ไม่เกลือเท่าไหร่นะผมเพราะว่าน้องเขาได้เจ้าของ ไอ ดี เขาต้องการอยากให้ผมเปิดให้ได้อีกสามตัวนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนแล้วกันเพราะว่าเหมือนน้องเขาบอกว่าเขาได้ทำการสุ่มมาแล้วแต่ว่า อันที่อยู่ในตู้นั้นจะให้ผมสุ่มให้นะครับผมก็คือเขาต้องการอีกสามตัวนะครับผมเท่ากับว่าถ้าสมมติว่าสามตัวใช่ไหมก็จะเป็นตรงนี้หนึ่งก็จะขึ้นเป็นสี่ดาวสี่ดาวฟ้าได้นะครับผมอันนี้ หนึ่งตัวเนาะแล้วก็อัพขึ้นไปก็จะกลายเป็นหนึ่งดาวฟ้าแล้วก็ใช้อีกสองตัวในการอัพขึ้นเป็น สี่ดาวฟ้านะครับผมโอเคก็จะได้ประมาณสี่ดาวฟ้าเนาะถ้าสมมติผมเปิดได้ ก็โจทย์ผมเอาตรงๆค่อนข้างยากเลยนะ <laughs> เอาตรงๆก็ค่อนข้างยากเลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นผมขอพาไปดูกิจกรรมก่อนแล้วกันนะผมกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ก็จะเป็น นี่เลยกิจกรรม Ascension ตัวละครอย่างอาคาสะนะผมซึ่งก็อันนี้เราก็ต้องรอไปเปิดกันก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเนาะ แล้วก็จะเป็นกิจกรรม ชุดแฟชั่นของตัวอาคาสะด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูที่หลังนะผมสำหรับชุดตรงนี้เนาะสำหรับใครอยากได้ก็สามารถเปิดหาได้นะครับตรงนี้ก็น่าจะประมาณ ห้าพัน หรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะประมาณนี้ ห้าหกพัน เหมือนที่ผมเคยดูช่อง YouTube ช่องหนึ่งเขาพูดไว้นะผมว่าการเปิด skin แต่ละครั้งใช้เงินประมาณ ห้าพัน นะผมถึง หกพัน บาทประมาณนี้เนาะก็ครึ่งหมื่นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะมีเป็น login นะผมอันนี้ login ทุกวันก็จะได้ของรายวันนะผมวันแรกอ่าขออภัยนะผมวันแรกจะได้เป็น เจ้าวิวคอยอันนี้นะผมแล้วก็จะเป็น หินเหลือง เป็นอ่าค้อนที่เอาไว้อัพอัพอัพดาวให้อุปกรณ์นะผมแล้วก็วันที่สี่จะได้เป็น ตั๋วสุ่มธรรมดาห้าตั๋วนะครับผมก็จะเป็น อันนี้เติมรายวันนะผมยิ่งเติมเยอะก็จะยิ่งได้ของเยอะนะผมก็จะเป็นการเติมรายวันเนาะ นี่เลยก็ถ้าสมมติเราเติมของตาม อ่าเติมเงินเข้าตาม quest ที่มันขึ้นมาตรงนี้นะผมวันนี้ก็ โอ้เยอะอยู่นะเนี่ย <laughs> สอง สองพันสี่ร้อยอันนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับผม <laughs> แล้วก็เป็นตู้เพิ่ม rate ของอสูรนะผมตรงนี้ โอเคไปดูกันที่ส่วนอื่นนะผมก็จะเป็นตรงนี้นะผมซึ่งในตรงนี้จะเพิ่มมาเป็น train เบนโตะนะครับผมตรงนี้ได้ทำการ reset มาจากตอนแรกช่วงที่เซิร์ฟเปิดมันเป็นอ่าถ้าผมจะไม่ผิดเป็นใบเมเปิลสีแดงนะครับผมตอนนี้ได้เปลี่ยนมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเบนโตะไอ้ข้าวกล่องครับผมถ้าอ่าเราสามารถได้ข้าวกล่องจากการที่กดตรงนี้นะผมใน Battle เนาะนี่เลยถ้าสมมุติว่าระยะเวลา on ตรงนี้นะผมเหมือน idle เนาะตอนนี้ถ้ากดรับก็จะได้เป็นเจ้าตัวกล่องข้าวน้อยอันนั้นมานะผมแล้วก็กด Quick Battle ก็ได้เหมือนกันนะผมสำหรับ Quick Battle ตรงนี้เนาะ นี่เลยหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะผมข้าวกล่องเนาะ โอเค สำหรับของที่แรกที่ผมคิดว่าดีผมคิดว่าแลกเป็น ซากอนจิก็ดีนะผมสำหรับสายฟรีอย่างเราเนาะ อย่างเราถ้าสมมุติว่าเราแลกซากอนจิมานะผมรวมกับที่มันจะแจกมาด้วยจะสามารถทำถึงสี่ดาวฟ้าได้นะครับผมสำหรับสายฟรีเนาะอย่างของผมผมก็แลกเป็นทากอนจินะเพราะว่า ผมยังขาดอีกตัวหนึ่งนะถ้าถ้าถ้าสมมติเป็น ไอ ดี ผมเนาะอันนี้ผมไม่ได้อยู่ใน ไอ ดี ตัวเองนะก็เลยให้ดูไม่ได้นะผมก็คือนี่ครับ step ที่ยี่สิบสามจะได้อีกตัวหนึ่งนะผมก็เดี๋ยวเรามาคิดคำนวณกันนะผมก็คือวันที่สองแจกฟรีตัวหนึ่งใช่ไหมครับตอนเล่นตั้งแต่วันที่เซิร์ฟเปิดเนาะวันที่สองแจกฟรีหนึ่งตัวแล้วก็ step สิบสองได้อีกหนึ่งตัวนะผมก็จะทำการอัพเป็นสามดาวแดงได้นะผม พอสามดาวแดงแล้วใช้อีกหนึ่งตัวนะครับผมก็จะขึ้นเป็นหนึ่งดาวฟ้าหรือหนึ่งดาวเขียวได้นะผมแล้วก็จะขาดอีกสองตัวนะครับผมก็คือจะเป็นตรงนี้หนึ่งตัวแล้วก็ในเบนโตเมื่อกี้นี้อีกหนึ่งตัวจะสามารถอัพขึ้นเป็นสี่ดาวฟ้าได้นะผมตรงนี้ก็ถือว่าแลกเป็นตัวละครก่อนผมมองว่าคุ้มที่สุดแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมที่แบบว่าให้ให้เราทำการกด Quick Battle กดรับของรายวันตรงนั้นนะครับผมรับเป็นตัวละครก่อนนะครับผมแล้วก็ลองลงมาให้เอาเป็นนี่เลยนะผมก็คือตัวแดงตัวสุ่มที่แบบว่าจำกัดครั้งซื้อนะผมอันนี้ซับอันนี้ถ้ายังไม่ซื้อมันจำกัดครั้งซื้อนะครับตอนแรกเนาะสำหรับตรงนี้เนาะ โอเคแล้วหลังจากนั้นเราอยากซื้ออะไรก็ซื้อนะครับคอมมาก็ดีหรือจะซื้อเป็น ตัวสุ่มก็ดีเหมือนกันนะครับผมหรือจะซื้อเป็นเศษอันนี้เอาไปเปิดก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเอาจริงๆไอเศษที่แบบว่าเป็นแบบเนี้ยที่สุ่มได้ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ผมเปิดได้เป็นแบบ อ่าขออภัยไม่ใช่เศษที่เปิดได้ เอส เอส อาร์ ผมพูดผิดนะครับผมเศษที่สามารถเปิดได้ตัวละครห้าดาวตรงนี้ผมสามารถอ่าผมเปิดได้ เอส เอส อาร์ ค่อนข้างบ่อยเลยนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะก็ดูตามความเหมาะสมแล้วกันใครอยากแลกอะไรก็แลกไปนะครับผมแต่ที่ผมแนะนำจริงๆก็จะเป็นสามอย่างนี้นะผมก็จะเป็นซากอนจิเป็นตัวแดงนะผมแล้วก็เป็นตัวสุ่มธรรมดานะผมซึ่งตัวละครตัวนี้มันรีทุกๆกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะผมอย่างตอนแรกมันเป็นเนซึโกะเนาะไอตอนเป็นใบเมเปิลสีแดงอะเป็นเนซึโกะนะผมส่วน อันนี้ที่เป็นข้าวกล่องน้อยนะผมก็จะแลกเป็นซากอนจิเนาะก็ถ้าสมมติเป็นอันอื่นถัดมาตัวละครตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะผมยังไงก็เลือกดูกันดีๆนะครับผมโอเคสำหรับตรงนี้ก็มีประมาณเท่านี้ผมพูดเยอะไปแล้วอันที่จริง <laughs> อันที่จริงผมคิดว่าผมน่าจะพูดเยอะไปแล้วด้วยซ้ำนะผมเอาเป็นว่าเรามาทำการสุ่มหาอาคาสะกันเลยแล้วกันนะครับผมซึ่งเจ้าของ ไอ ดี ผมได้พูดไปแล้วว่าเขาต้องการ request ให้ผมเขาอยากได้สามตัวนะครับผมซึ่งผมจะได้แน่ๆหนึ่งตัวจากตรงนี้นะครับผมแปดสิบครั้งเนาะแปดสิบครั้งอันนี้ได้หนึ่งตัวชัวร์ๆนะครับผมซึ่งพูดง่ายๆผม <laughs> ผมต้องหาอีกสองตัวนะครับผมซึ่งครบตอนที่ครบหนึ่งร้อยครั้งมันจะนี่ครับมันจะมีโอกาส ได้ตัวหน้าตู้สามตัวนี้นะครับผมถ้าได้เป็นอาคาสะก็เท่ากับว่าผมต้องเปิดให้ได้ก่อนหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ไปลุ้นหนึ่งร้อยอีกหนึ่งตัวนะครับเท่ากับว่าผมต้องลุ้นสองครั้ง <laughs> ผมต้องลุ้นสองครั้งซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้หรือเปล่านะก็เอาเป็นว่า น้องเขาก็เตรียมตั๋วเตรียมอะไรมาให้ผมได้ค่อนข้างเยอะนะผมสำหรับเจ้าของ ไอ ดี เนาะก็ หวังว่าจะไม่โกรธกันถ้าผมดวงไม่ดีแต่ผมก็บอกน้องแล้วแหละเขาก็น้องเขาก็บอกว่า ไม่ว่าพี่อ่าไม่ว่าผมจะเปิดได้หรือไม่ได้ก็ <laughs> ยังไงก็เขาก็ไม่ว่าอะไรนะครับผมเขาให้มาผมเปิดให้ดูขำๆนะครับผมเอาเป็นว่าไม่พูดพร่ำไม่เสียเวลาแล้วละกันจริงๆก็พูดมาเยอะแล้วเปิดเลยแล้วกันนะครับผมสิบครั้งแรกครับไปเลย โอ้ได้เป็นชิโนบุครับผม เป็นชิโนบุมาตัวแรกนะครับผมซึ่งตอนที่ผมเปิดตอนนั้นอ่าที่เปิดเป็นกิโยนะครับผมผมรู้สึกว่า ตู้นี้ ตัวละคร เอส เอส อาร์ ออกค่อนข้างดีนะครับผมตอนนั้นที่ผมเปิดไปเจ็ดสิบครั้งก็คือออกทุกๆยี่สิบครั้งเลยนะผมก็คือเจ็ดสิบครั้งผมได้มาสามตัวเนาะสำหรับตัวละคร เอส เอส อาร์ สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปก็มีคลิปอยู่นะครับผมสามารถไปย้อนดูได้ในช่องผมเลยนะครับผมก็แวะขายของนิดนึงนะครับผมก่อนจะกดต่อนะ <laughs> พอดีผมเหงาปากนะผมผมไม่ได้ทำคลิปมา สองสาม วันนะผมก็ขออภัยด้วยนะผม ครั้งที่สองได้มาเป็นเกนยะนะครับผมก็เป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ ไม่มีอะไรนะผมไปต่อครั้งที่สามกันเลย ครั้งที่สามนี่เห็นไหมครับทุกๆสองครั้งจะมีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ออกอันนี้ผมไม่รู้มันเป็น rate ของมันหรือเปล่านะผมแต่ตอนผมเปิดเองมันก็ประมาณนี้นะผมผมคิดว่าดวงนี้ค่อนข้าง อ๋อไม่ใช่ดวงนี้สิตู้นี้ผมพูดผิดไปหมดแล้ว <laughs> ตู้นี้ผมคิดว่า rate ค่อนข้างดีนะผมแต่ก็ยังไม่ได้ตัวละครที่อยากได้นะผม ครั้งที่สี่นะครับ มาต่อกันที่ครั้งที่ห้าเลยนะครับผม ครั้งที่ห้าเอ้ยเหมือนจะ ไม่ได้ <laughs> ครั้งที่หกอันนี้ได้ชัวร์เอาไม่ได้โอ้โหโอเคไม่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 ได้เพิ่ม rate แล้วผมน่าจะดวงดีนะ <laughs> โอเคครั้งที่เจ็ดโอ้ย ไม่ได้ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ มา สามรอบติดผมผมผมคิดว่านี่แย่แล้ว <laughs> สามรอบติดนี่แย่แล้วอันนี้ต้องมาแล้วล่ะ อ่า โอเค อุ้ย อันนี้ครั้งที่เจ็ดแล้วนะ เดี๋ยวผมขอแวะรับของแป๊บนึงนะผมก็คือได้ อุ้ยแปดแล้วนี่ แปดครั้งแล้วผม <laughs> ได้มาแค่สองตัวเอง ดวงดวงแย่จัง <laughs> ดวงแย่จัง ก็คือได้มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ ในการันตีแปดสิบนอกก็ถ้าสมมติว่า ผมไม่ได้ก็ต้องไปรอการันตีหนึ่งร้อยหกสิบเลยนะครับผม แล้วก็ครั้งที่ร้อยเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้อาคาสะหรือเปล่านะครับผม โอเค ครั้งที่เก้าสิบนะครับผม โอ้โห ไม่ได้ตัวละคร เอส เอส อาร์ เลย <laughs> ขอโทษนะครับเจ้าของไอดี น้องเขาดูอยู่แน่นอนนะผม <laughs> น้องเขาจะเข้ามาดูแน่นอนนะผมยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะ ตรงนี้นะ เออเว้ย คนเราจะดวงแย่อะไรขนาดนี้นะ ครั้งที่ร้อยเนี่ยมา <laughs> เกียวทาโร่ อุ้ย อุ้ย เกียวทาโร่ <laughs> อุ้ย โอ้โห หยาบละ อย่างนี้หยาบละ ขาดอีกทั้งสองตัว แล้วร้อยร้อยแล้วด้วยอ่ะ เอายังไงดีอ่ะ ไปต่อเลยแล้วกัน โอเค ครั้งที่สิบสองนะผม โอ้โห เป็นเรนโกคุ เคียวจูโร่ ครั้งที่สิบสามนะผม โอ้โห ซาบิโตะ สิบสี่ โอ้โห สิบห้า รอบนี้แหละ โอเค โอเค สิบหกครั้ง โอ้โห รออีก รออีกแปดสิบเลยเหรอ ก็ วิผมไม่อยากไปสุดกว่านี้ จริงๆนะ แต่เพชรก็ยังพอมีอยู่อะก็คือมันขาดอีกสี่ครั้งเราจะลุ้นอีกร้อยหนึ่งได้นะผม เอาเป็นว่า ก่อนหน้านั้นผมขออนุญาตนะ โอ้โห ได้มาสองตัวเองอะ ผมเปิดเศษอันนี้ก่อน เผื่อได้นะผม คาซะ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมเปิดถึงสองร้อยแล้วผมทักไปถามเจ้าของไอดีก่อนแล้วกันนะผมว่า ว่า ว่า ว่าไปต่อไหม <laughs> ว่าไปต่อไหมนะผม โอ้โห อันนี้หนักนะเนี่ยจริงๆนะ คือ rate มันออกยากครับผม rate rate มัน ศูนย์จุดศูนย์หก อ่ะ อันนี้มันแบบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เองอ่ะ โถ่เอ้ย โอ้โหเรนโกคุอีกแล้ว เท่าไหร่แล้วเนี่ยผมไม่ได้นับแล้วเนี่ยผม โอ้โห อีกยี่สิบครั้งนะผม โอ้โห เนซึโกะ น้องก็เหลือ เหลือเพชรไปพอสุ่มเนซึโกะร่างอสูร <laughs> โอ้ยร่างปีศาจไหมเนี่ย แย่แล้ว รอบนี้แหละ รอบนี้ รอบนี้เป็นรอบที่สองร้อยนะผมจะได้ทำการ สุ่มสามตัวหน้าอีกครั้งหนึ่งนะผม Energy เริ่มหมด โอ้โห เกียวทาโร่อีกแล้ว โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวไปถามเจ้าของ ไอ ดี สักครู่หนึ่งนะครับว่าไปต่อไหมนะครับผมโอเคครับหลังจากที่ผมไปถามเจ้าของ ไอ ดี มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเจ้าของ ไอ ดี น้องเขาบอกว่า ผมสามารถเปิดอีกสี่สิบทีได้นะผมก็คือเปิดให้ครบอีกสี่สิบครั้งเป็นแปดสิบครั้งเพื่อเอาเศษอาคาสะมานะครับผมก็จะตรงตามเป้าหมายของน้องก็คือจะได้เป็นอาคาสะสามตัวนะผม <laughs> ดวงดวงผมแม่งโคตรแย่อะจริงๆ เมื่อ <laughs> กี้ขอไปที่พูดคำหยาบนะผมก็ <sighs> แอบแอบรู้สึกผิดเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรนะผมเอาเป็นว่าผมเปิดต่ออีกสี่ทีนะผมก็จะครบ ได้การันตีมาก็จะทำเป็น สี่ดาว สี่ดาวฟ้าได้นะผมโอเค กดเลยแล้วกันนะผม สิบครั้งแรกนะผม สิบครั้งที่สอง โอ้โห สิบครั้งที่สาม หือ สิบครั้งที่สี่ โอเค โอเค ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับอาคาสะ <laughs> ตรงนี้ขออนุญาตคอมไบทั้งหมดนะผมก็ได้ได้เป็นอาคาสะมาทั้งหมดสามตัวแล้วก็ได้ลุยมานะผมผมขอดูก่อนว่าผมสามารถอัพให้น้องเขาได้ไหม อาคาสะ Ascension นะผมตรงนี้มีหนึ่ง มีอุ้ยเตรียมไว้เยอะอยู่นะเนี่ย เตรียมไว้เยอะอยู่เตรียมไว้เยอะเดี๋ยวให้น้องเขา ไปอัพเองแล้วกันเนาะสำหรับอันอื่นตรงนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เจ้าของ ไอ ดี เขาไปอัพเองดีกว่าครับผมผมกลัวอัพ ผิดอัพมั่วมันจะ เสียนะครับผมโอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดู skill ของอาคาสะกันก่อนแล้วกันนะผม นี่เลยอันนี้เราจะได้เห็น skill แบบชัดๆนะครับผม โอ้ แค่ skill แบบ skill skill รองก็สวยมากแล้วครับเมื่อกี้ ต่อยแบบเป็นหมัดแดงๆนะ อุ้ยเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีแดงเหรอ อ๋อ ถ้า ulti ตีตัวเดียวโอเคเข้าใจละ ก็คือเอามาตีบงตีบอสได้นะครับเพราะว่าบอสส่วนใหญ่มันจะเป็น ตัวเดียวนะผมสำหรับอาคาสะ ซึ่งตัวนี้เก่งมากนะผมอาคาสะซึ่งช่วงต้นเกมยังไงก็ ใครมีงบก็จัดไปเลยนะครับผมมันเป็นตัว meta ช่วงต้นเกมเนาะ โอเคก็จะเป็นประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับอาคาสะเนาะผมไว้แนะนำสักนิดหน่อยแล้วกันนะผมช่วงท้ายคลิปเนาะเอาเป็นว่าอาคาสะเป็นตัวละคร meta ที่ผมมองว่าช่วงต้นเกมค่อนข้างดีนะผมสำหรับใครที่แบบว่าอยากติด top ตลอดก็มีเงินมีงบหน่อยก็จัดเลยนะผมสำหรับอาคาสะเนาะก็ดู rate ที่ผมสุ่มแล้วก็น่าจะรู้นะครับว่าตัวละครปีศาจมันได้ยากขนาดไหนนะผมตัวละครอสูรมันได้ยากขนาดไหนนะผมอาจจะเป็นดวงผมด้วยส่วนหนึ่งที่ หนึ่งร้อย <laughs> ที่ที่ที่หนึ่งร้อยครั้งแล้วจะได้สามตัวสามตัวหน้าตู้ที่เป็นอสูรนะผมดันไม่ได้อาคาสะเลยนะผมถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมคนอื่นเปิดได้อาคาสะอาจจะ โดนน้อยกว่านี้ก็ได้นะผมอันนี้ก็เจ็ดหมื่นโอ้โหหายไปห้าหมื่น <laughs> หายไปห้าหมื่นเพชรเลยนะผมรวมกับ อันนี้ยังไม่รวมกับที่มีอยู่แล้วเจ็ดสิบใบนะผมสำหรับที่น้องเขาเตรียมไว้ให้เนาะโอเคสำหรับอาคาสะผมมองว่าเป็นตัวละครที่เก่งนะผมเป็นเก่งต้นเกมแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ซีเรียสเรา สายเติมน้อยสายงบน้อยสายฟรีสายงบน้อยเนาะก็ค่อยๆเก็บได้นะเพราะว่าอากาศะมันสามารถแลกได้นะผมใน summon ตรงนี้เลยนะผมก็คือ shop ตรงนี้นะผมเราสามารถแลกอากาศะได้แค่ตัวละครระดับอสูรมันจะแพงหน่อยนะผมก็คือ แปดสิบเหรียญเท่ากับว่าเราต้องมีเจ้าตัวตัวแดงอันนี้แปดสิบตัวนะผมถึงจะสามารถแลกได้นะเพราะว่ามันหนึ่งต่อหนึ่งนะผมก็เราก็ค่อยๆเก็บไปแปดสิบตัวค่อยมาแลกแปดสิบตัวค่อยมาแลกก็คือกว่าจะเก่งก็ผมมองว่าก็นานแต่ก็ ไม่ไม่ไม่ได้เหนือบาเหนือบากกว่าแรงผมคิดว่านะ <laughs> ก็ค่อยๆเก็บค่อยๆทำไปอย่างไอดีผมผมก็ไม่ได้คิดจะเปิดอากาศะนะผมเพราะว่าตัวศูนย์มันปั้นยากนะผมมันปั้นยากไม่ใช่แค่หาตัวซ้ำมันนะผมผมมองว่าตัวที่จะเอาให้มันกินก็หายากเหมือนกันนะผมอย่างเนี่ยขนาดไอดีนี้เติมเยอะมากนะผมแต่ตัวละครระดับอสูรที่แบบว่าที่จะเอามากินก็ยังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะผมอันนี้ผมมองว่าไม่เยอะนะ ถึงแบบมันจะดูเยอะก็เถอะแต่จริงๆมันไม่เยอะนะผมถ้าเอาไปกินแป๊บเดียวก็หมดนะผมอันนี้น่าจะไม่ถึงน่าจะไม่ถึงสี่ดาวฟ้าด้วยซ้ำนะผมผมมองอ่ะน่าจะไม่ถึงนะน่าจะแบบ แค่ขึ้นเป็นหนึ่งหนึ่งดาวฟ้าหนึ่งดาวเขียวนี่ก็เกือบหมดแล้วนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะก็ใช้สอง สี่ หกนะ ก็สองนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนี่ก็จะหมดแล้วนะครับเหลือแค่สี่ตัวเท่านั้นเองเนาะก็ ตัวตัวจะกินก็หายากนะผมตัวซ้ำตัวมันเองก็หายากนะผมผมมองว่าถ้าสมมติจะปั้นตัวศูนย์จริงๆผมแนะนำสำหรับสายฟรีสายงบน้อยเนาะอันนี้อันนี้เราพูดกันในมุมของคนที่ไม่มีไม่ไม่มีทุนจะเติมนะผมเราเล่นเอาสนุกไม่ได้เล่นแบบบ้าๆขนาดนั้นนะผมไม่เติม ก็ผมมองว่า เอาแต้มองุ่นมาแลก กิวทาโร่ก็คุ้มนะผมหรือจะแลกเป็นดาคิตรงนี้ก็ได้นะผมเลือกปั้นทักตัวแต่ผมมองว่าปั้นดาคิดีกว่านะผมดาคิผมดำเนาะเพราะว่าในเซิร์ฟจีนเซิร์ฟแบบไม่ใช่เซิร์ฟจีนสิเซิร์ฟ เซิร์ฟนี้แหละแต่แบบว่าเซิร์ฟที่แบบว่าก่อนหน้าเราแบบต้นๆก็ยังติด meta อยู่นะผมก็ยัง คงมีคนหยิบมาใช้อยู่ทั้งนั้นที่มันเป็น meta ยู อาร์ แล้วนะผมก็ยังมีคนหยิบมาใช้อยู่นะผมสำหรับดาคิผมดำนะผมไม่ว่าจะใส่ทีมสองทีมสามอะไรก็แล้วแต่นะผมยังไงก็ มีคนหยิบมาใช้ก็ยังถือว่าผมก็ยังมองว่าติด meta อยู่ก็ยังใช้ได้ยาวๆนะผมว่ามันเป็นตัวละครที่มีตั้งแต่เริ่มเกมผมว่าแลกตรงนี้ค่อยๆแลกไปแลกไปก็ได้นะผมผมมองว่าดาคิคุ้มนะผมทั้งผมขาวผมดำเลยนะครับผมแต่ตอนนี้ตัวดาคิผมขาวมันยังไม่เข้าเนาะโอเคก็ค่อยๆค่อยๆทำไปเนาะสำหรับดาคิเนาะและยังมี ตรงอื่นให้แลกอีกนะครับอันนี้เลยอ่าเจ้า ใบไม้ที่ผมให้เก็บกิจกรรมที่แล้วนะผมก็สามารถแลก แลกได้ไหม อ่ายังยังยังแลกไม่ได้นะผมยังไม่เอาเข้าเนาะแต่ยังดาคิสามารถแลกได้นะผมผมเหมือนผมเคยเห็นว่า ตัวตัวอสูรสามารถแลกตรงอื่นได้อีกนะผมนี่ดาคิ ดาคิสามารถแลกได้สองตัวต่อหนึ่งเดือนนะผมก็มีตรงนี้หนึ่งแล้วก็มีใน point ที่เป็นกิลนะผม ไม่ใช่กิลสิ arena Arena นี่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 อันนี้หนึ่งเดือนต่อหนึ่งตัวนะผมแล้วก็ X Server ตรงนี้นะผม X Area ตรงนี้อีกหนึ่งตัว ก็เป็นเดือนละสองตัวแล้วนะผมสำหรับไดคิผมผมดำเนาะ โอเค ส่วนตัวละครอื่นๆ อย่างลุยอะไรนี้ก็ผมมองว่าก็ยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะผมโอเค ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับอากาศะก็ดูตามความคุ้มของตัวเอง ดูตามงบในกระเป๋าตัวเองนะผมถ้าสมมติว่าเราอยากติด top อยากติด meta เพราะตอนนี้ top เซิร์ฟผมคิดว่าน่าจะเอาอากาศะกันหมดนะครับผมผมผมคิดว่าอย่างนั้นเนาะหนึ่งถึงห้าผมคิดว่าน่าจะเปิดนะผมแต่ผมก็ไม่ชัวร์นะอันนี้ผมไม่ชัวร์เพราะว่า ตัวเกมมันก็เปิดมานานแล้วแล้วเซิร์ฟผมก็มันเซิร์ฟหลังๆอ่ะไม่รู้ว่าคนเขายัดกันขนาดไหนนะผมก็ผมคิดว่าหนึ่งถึงห้าถ้าไม่ผิดไปจากนี้ ผมคิดว่าน่าจะเอาแต่ ตั้งแต่อันดับสามลงมาก็แทบไม่มีไม่มีแบบคนเติมหนักๆเลยนะผมคิดว่าก็น่าจะแค่หนึ่ง สอง สามหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ชัวร์นะว่าที่เขาจะเอานะก็จะเป็นประมาณเท่านี้นะผมสำหรับอาคาสะเนาะก็ ผมมองว่า ค่อยๆทำก็ได้ จะเอาตอนนี้เลยก็ได้ เพราะยังไงมันก็เป็นตัว meta เนาะใน arena ก็จะเจออาคาสะต่อยหน่อย <laughs> ก็จะเจออาคาสะต่อยหน่อย ซึ่งผมมองว่ากิยูก็ใช้ได้เหมือนกันนะผมแต่อาคาสะมันเก่งกว่ามันเป็นตัวอสูรนะผมตัวอสูรมัน stat พื้นฐานมันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะผม ยิ่งถ้าสมมติว่าเราดาวเยอะเราอะไรเยอะของเยอะเติมเยอะอะไรเงี้ยมันก็ เก่งขึ้นไปอีกนะผมก็จะเป็นประมาณเท่านี้นะครับสำหรับอาคาสะเนาะก็มองตามความความคุ้มค่าของตัวเองแล้วกันผมพูดวนไปวนมาแล้ว <laughs> เอาเป็นว่า ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ตัวผมก็ต้องขอกราบลาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ See ya bye.